ดาว
โอ้รถแบคโฮทำอะไรบ้า
สวัสดีค่ะ
เฮงๆครับ
อืมถาดพระเขา
สวัสดีครับก่อนเร็ว
อะไรไงครับ เมื่อวันนี้ก็สบายดีกันเลย
อ่าถาดพระเขาพระเจ้า ชื่ออูไหววัน มีลูก
พอ
สวัสดีครับ
พ่อรถแบคโฮ
รถแบ็คโฮทำอะไรวะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถแบคโฮ ไอ เอส
มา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 สิพาไปเที่ยวสิพาไปเที่ยว
น้องขอให้ไปขับรถแบคโฮนะ
ครับผม พาไปจังหวัดนครพนม นี่ครับทรงสบู่ครับ ทรงสบู่สองร้อยก้อน ตัวแทนจำหน่ายนครพนม สบู่สมุนไพรเฮงๆ ส่วนสูตรหน้าใสก็กำลังจะออกมา แล้วก็ติดตามด้วยแชมพู แชมพูใครไปสระแล้วใครผมร่วงใครผมหล่นใครผมงอกใครผม อ่าคันใครผมเป็นรังแค อ่าถ้าใช้สบู่ น้องดาวแล้วก็จะผมร่วงทั้งหัว แล้วก็ <laughs> หัวเน่า
อีกแล้ว
<laughs> จะเพิ่มความร่วงให้ท่านได้เร็วขึ้น ยังบ่ทันได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี สิขายสิอยากได้แชมพูยังบ่ทันแล้วอยู่ สูตรผมดกผมดำ ปราศจากรังแคและขี้หัว ยังไม่ได้นะครับยังบ่ออกมา สิโดนเติบอยู่ เพราะว่าปัญหายาก หาสมุนไพรหายามาใส่ยาก อืมไปสั่งเข้าเจ้าสูตรยากโพด ถ้าลูกเขย ผมดำหอดพ่อเฒ่า เป็นสินะ
จำเขาไม่ยายไปละ
โรตีนะ
ถ้าพี่ไอ้ดำหอดน้องเมีย
แม่นผมในใจแต่
กำลังเดินทางนะครับวันนี้อาเฮงๆกลับไปนั่มขาดโรงเรียนเอามือนึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าบ่ได้กลับ มาไงคำไปรับลูกบ่ทัน ต้องเอามานำ เฮงเฮงดูรถอะไรอยู่อยู่ข้างล่างเฮงเฮง
รถแมคโครไง
ว้าย เห็นไหมลูก เห็นรถเทปืนไหม
ป้าเมียนั่นเลย
นี่กับรถใช้ปืน
นั่น ขับรถเทปืน
สวัสดี สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
ยกมือ
เอฟ ซีก่อน
สวัสดีครับเอสสวัสดีครับ
ยกมือ
ยกมือสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ
เก่งมากครับ
ครับ ไอจะไปตอนไป
ไหน
ไอจะไปเออ
เอาสบู่ไปส่งครับ
รถแบคโฮครับ
เออ
ไปเอารถแมคโคร
เดี๋ยวพ่อพาไปซื้อรถแบคโฮวันนี้นะ
จะไม่ควร
ไปซื้อรถแบคโฮสีส้ม
เออเราจะไปเที่ยวตลาดอ่า
ตลาดรถ เออ
รถจีน
รถตัด
ตลาดอินโดจีนนครพนม
ไม่ใช่จะไป
แล้วก็จะไปไหว้พักไหม
ไม่นี่จะไปซีพิมพ์ใหญ่
ที่พิมพ์ใหญ่ด้วย
นู่นรถแบคโฮ
ครับ
นู่น
เพื่อ
ไปดูรถแบคโฮ
รถแบคโฮ รถแบคโฮทำอะไรวะ
นี่จะไปขับรถแบคโฮ
รถรถบิ๊กซีมีไหม
ไม่ใช่รถแบคโฮ
รถบิ๊กซีมี
รถโลตัสมีไหมล่ะ
อ้าวไอ้นี่จะไป ขับรถถีบปืน
ไปไหนหมดแล้ว
จะยิงปืนนะ
น้องเฮงมานั่งใกล้ๆกู
เฮ้ยถนนนะ
แล้ว แบบนี้ไปนั่งใกล้ๆทำแบบนี้แม่
อามาทำแบบนี้ดิ
ไปกันนี่ โอเค
เออ อ่ะพี่ดาวมาทำดิ ได้ยังไงเอ๊ะ
พี่ดาว พี่ดาว
อ่ะพ่อทำสิ
พี่ดาว
โอ้ยเราอยากให้ทำ
แม่ครับพี่ดาว
ครับ
โอเค
เอาพร้อมกันเลยมาหนึ่งสองสาม อะไร
โอ้ทำให้หน่อย
อ่ะพ่อทำสิ
โอ้ทำสิ
ทำแบบนี้เออให้เฮงทำให้พ่อเนี่ยเฮงทำให้พ่อ
ทำอะไร
เอ้น่ารักโอ้ดังหักเลย
โอ้ทำให้หน่อย
หอมแก้มดีๆหอมแก้มดีๆลูก
เอามือมา
เออน่ารักน่ารักครับหอมแก้มพ่อกันดิ
นี่จะรักกับพ่อ
เอาหอมแก้มพ่อเลยเดี๋ยว
หอมแต้มหน่อย
เอา ไม่หอมเหรอหอมหน่อยดีนะ
โอ้ย
หอมหน่อย
หอมแก้มแม่ด้วย
นู่นรถแบคโฮ
หอมหน่อยอ่ะพี่ดาวมาหอมหน่อยให้เฮงไม่หอมหอมพี่ดาว
ว้าย
ไม่ไม่ไม่หอมแก้มแม่แล้ว
ก็ได้
ยังอยากรักพ่อแหละ
หอมแก้มพี่ดาวดิพี่ดาว ไม่รักแม่แล้วใช่ไหม ใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดาวกับ แม่จะลงไปสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดาวพี่ดาวจะชวนแม่
ไปประเทศเลย
พี่ดาวจะชวนแม่ไปประเทศเลย
ไปเกาหลีไต้หวันเลย
ใช่
ไปไต้หวันเลย
เอา เอาแม่กลับเมืองนอก
จิ๊กจิ๊ก
บอมันเครียดว่าเขาเอาโทรศัพท์เนี่ยมันก็เลยนะ บอกไม่รักแล้วฉัน
น้อยใจที่แม่ยึดโทรศัพท์
ให้เล่นเมื่อละหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเล่นหลายบ่ได้ จะได้เสียสายตา
จิ๊กจิ๊ก
คุณพ่อครับเอาไว้
สาดสายตาขึ้นมองฟ้าเ เห็นแต่ลมตีฝ่าทั้งอุดรก้อนเมฆแลน
หยุดตอนนี้ หยุดเลย
นกแก่นแว่นแจ๊ดแจ๊ดห้องห่วงเขาก็แก่เหลือง
พ่อร้องเพลงไหมพ่อ
ว้ายมีรถเทปืน
นี่เพื่อน
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพ่อ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อผู้ใดอยากได้สบู่สั่งเข้ามาสั่งเข้ามานะครับเด้อ สบู่สมุนไพรเฮงๆผู้ใดรับไปแล้วของขวัญปีใหม่เฮา นะครับเพิ่นก็โทรเข้ามาบอก
เอ อ
อย่างพี่อุทัย นะครับที่ว่าเพิ่นมีน้อง น้องเขยซื้อเซียนน้องสาวซื้อกุหลาบอยู่บ้านน้ำมง ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี่ก็ ให้ติดต่อหาอ้ายในเด้ออ้ายอุทัยเพิ่นอยู่ศรีสะเกษ
คิดว่า
ทางปลูกหอมปลูกผักหลายๆน่าสิเป็นทางย่างซุ่มน้อยบ่
พ่อ พ่อจะไปประชุมไหม
อำเภอย่างซุ่มน้อยเขาเจ้าปลูกหอมเป็นอาชีพ
พ่อจะไปประชุมไหมครับพ่อ
ฝากบอกว่าเพิ่นสิมาเอาเฮงเฮงซูเปอร์นาโนนี่ไปฉีดนะครับ
ครับ
ฉีดหอมฉีดผัก อันนี้รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับเฮ็ดให้เจริญเติบโตเร็ว
อืมอืม
ต้นงาม
อีก
หัวใหญ่ หัวหอมแต่ละหัวนี่ก็สีซ้ำองค์นี่ละ
โชคอักชุก
บ่บ่แม่นแซ่อันซ้ำราคาบ้านบ่
ใบมันนี่ก็สีซ้ำต้นมะพร้าว
โอ้เนาะขายกับต้นโพอยู่
ใส่ลาบก็สิเอาขวานพุ่นเอาฟันเอา
ใส่ปุ๋ยแล้วที่สูงกว่าต้นโพได้เนาะ
พวกมีแต่อยู่วัด อยู่ในรถมันมีดอก
เด้
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องอ่าสนใจเฮงซูเปอร์นาโน
แค่ไม่ได้
นะครับ หรือ อันไม่ล่าสุดนี่นะครับอันตัวนี้แห้งขายถือ คุณภาพก็สุดยอดคือกัน วัคซีนพืชเฮงเฮงวัคซีนพืชเฮงเฮงเป็นขวดเล็ก กระทัดรัด นะครับ ฉีดได้บัก ห่วย บักหลาย ว่าสันเถาะขวดน้อยราคาหลักร้อยนะครับ ออกมาจำหน่ายให้พี่น้องออกมาแล้วออกมาแล้วสั่งเขามาได้เลยนะครับ ราคาถือราคาถืออันนี้
ตัวเดียวกันแต่ว่าเฮ็ดเป็นกระปุกน้อยลงติ
อืมตัวนี้วัคซีนพืชวัคซีนพืชใส่ สรรพคุณนี่อย่างแน่กับสรรพคุณนี่ก็เป็นวัคซีนก็คือวัคซีน คล้ายๆวัคซีนคนนี่แหละ ฉีดป้องกันโรค นะครับป้องกันพวกเพลี้ยพวกหนอน อ่าสิมาเฮ็ด
นั่งดีค่ะคุณเฮง
พวก
นั่งดีค่ะ
ใบกูดใบจังจังซี่นะฉีดไว้
เดี๋ยวคุณเฮงติด ตกนะนั่งดีดี
อย่าเสียทันให้มันเป็น คันเป็นแล้วมันสิได้ไปหายามารักษา นะครับเอาไปฉีดไว้เด้อผักกาดผักบัวผักซี่ อ่าบักพริกบักเขือ นะครับหรือสิเป็นข้าวหน้าปังในช่วงนี้เอาไปฉีดได้นะครับวัคซีนพืชเฮงเฮง นะครับบำรุงหากบำรุงต้น เขานี่ฉีดนี่ห้วย เขาหน้าปังนี่ ให้หนึ่งให้หนึ่งนี่เอารถมาเกี่ยวนี่ตายค่าให้หน้าผมนี่ มัน ต้นเขามันแข็งซ้ำตัวแกนหล่อนผมนี่ ซ้ำเกี่ยวตัวกี่คนนั่น <laughs> เอาฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อวัคซีนพืชเฮงๆหรือ วัสดุปรับปรุงดินเฮงเฮงซูเปอร์นาโนขวดใหญ่นะครับแปดร้อยบาท ส่วนขวดเล็กวัคซีนพืชนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับฝากไว้น้ำแน่อยากได้สบู่ นะครับสบู่ สมุนไพรเฮงๆไปถูไปควบคู่กับวัคซีนพืชเฮงๆนะครับ ชุดละ บ่แพง อ่า ร้อยกว่าบาทได้สองอย่าง นะครับ ถึงสบู่สมุนไพรเฮงๆ เดี๋ยวมาบังอันนี้ชิดชิดไทย
เห็นอยู่เห็นหน้าเจ้า
วัคซีนพืชเฮงๆกับสบู่สมุนไพรเฮงๆไปฉีดลุยให้ลุยหน้าลุยหัวลุยสวนมาแล้วอยากอาบน้ำคันไข้เด้ว่าซั่นนะใส่สบู่แห้งๆนำเข้าไปถูเข้าไปบาดนี้ สิ่งที่มันคันไข้ติดมาแต่น้ำไห้น้ำหน้าน่ะ ออกหมด ขี้ไข้เปียเน่าเน่านะครับเอ็ดให้ผิวนุ่มผิวเนียน อ่า เมียก็บ่อยาก ให้เฮาหันหน้าหนีไปทางอื่นเด้ ไม่คันถูสบู่อันนี้แล้วนี่นอนแข้งข้างเดียวจนแขนเรียบพุ่นเด้ครับ มันเป็นโปลิโอมันในแขน เมียบอยฟิกหนี คันถูสบู่แห้งๆนี่ อ่าคันเมียเป็นผู้อาบด้วยสบู่แห้งๆนี่ก็ ไม่ ผัวก็บ่อยพลิกหน้าหนีกันผัวขึ้นโค้มตะปอดตะปอดนี่หันจะแจ้งบ่พลิกไปใส่ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อผลิตภัณฑ์ของสายัณห์ วันรุ่ง นะครับสบู่สมุนไพรเฮงๆแล้วก็ วัคซีนพืชเฮงๆนะครับขายควบคู่กันเด้อสองอย่างนี่ เพียง ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น นะครับร้อยห้าสิบบาทได้สองอย่างได้ถึง วัคซีนพืชไปฉีดพืชฉีดผักฉีดเขาฉีด ให้ฉีดหน้า แล้วก็ได้สบู่สมุนไพรมาชำระร่างกายให้หอมเมื่อขึ้นจนสอดแจ้ง หัวนี่สุกมันตกเฮียนมันก็ยังขึ้นมาใหม่อยู่เด้อกันในถูสบู่อันนี้เด้อ คุณแม่จ๋า ฝากไว้น้ำแน่หรือจะเป็นวัสดุปรับปรุงดินขวดใหญ่เฮงเฮงซูเปอร์นาโนขวดละแปดร้อยบาท ฉีดนาข้าวได้สามสิบไร่ พืชเจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับ ฉีดใส่หัวมันหัวมันใหญ่ แล้วรถแบคโคโจกเอา ฝากไว้น้ำแน่พี่น้องศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สี่โทรมาสั่งได้ครับเบอร์สายัณห์ วันรุ่งเลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สี่โทรเข้ามาโทรเข้ามาครับ